สวัสดี วันนี้เจอกันใหม่นะครับ คันนี้เป็น MU7 ปี06นะครับ อาการเป็นยังไงบ้าง ไหนเล่าให้ฟังก่อนนะ คลัตช์ลื่นนะครับ คลัตช์ลื่นไม่มีกำลังไฟโชว์วิ่งไม่ได้นะครับ เรามาดูสาเหตุเบื้องต้นกันเลยนะครับ มาเข้ามาดูกัน อาการของรถคันนี้มีอาการเหมือนน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าเหมือนไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไง อาจจะลุยน้ำหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะขึ้นคราบน้ำอยู่ในระบบนะ มันขึ้นคราบน้ำอยู่ในระบบพวกในตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่จะเป็นคราบน้ำเลยนะไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไงนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันทำตอน เขาเรียกว่าทำการปฏิสนธินะครับ กับผ้าคลัตช์ไม่ได้ มันเลยทำให้ผ้าคลัตช์เนี่ยไหม้อันนี้นะสลิปแต่เนี้ยร่อนนะครับร่อนดูนี่ ร่อนดูนะนี่หมดเลย เหลือแต่เหล็กนะครับ เหลือแต่เหล็ก ไม่เหลืออะไรนี่มีผ้าอันเดียวกันนี่เหลือแต่เหล็ก เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงร่อน นี่ อันนี้คือร่อน หนึ่งเลยหมดอายุสองเลยโดนน้ำนะครับสองเลยโดนน้ำอาจจะเป็นเรื่องโดนน้ำด้วยหมดอายุด้วยพากันเสียนะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะเพื่อนๆดูนี่นี่นี่อ่ะนี่นี่ นี่มีคราบน้ำเกิดขึ้น ไม่รู้มาอย่างไง เห็นไหมคราบน้ำ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ อาจเป็นไปได้ก็ เราก็ทำการ พันเกียร์ซ่อมเกียร์นะครับพวกผ้าคลัตช์พวกนี้ผ้า O-ring อะไรพวกนี้ ก็เดี๋ยวทำการซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ก็คันนี้มาไกลจากชลบุรีนะครับก็ฝากขอบคุณด้วยทางพี่ออส SSS นะครับ ที่ส่งงานขึ้นมาถึงกรุงเทพ เดี๋ยวจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คิดถึงกันก็ขอบคุณมาก ฝากด้วยนะครับ อีกหนึ่งงานแล้วก็ฝาก NSS ชลบุรีนะครับ ที่ รับ flashing เกียร์ดูแลเรื่องเกียร์ของรถออโต้นะครับกับอุปกรณ์แต่งหลาย ๆ อย่างที่เขาขายอยู่ก็ลองไปดูนะครับ NSS พี่ออสอะลองโทร search พี่ออส NSS ข้าวหลามกันดูนะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวครั้นี้เสร็จแล้วโทร ถ่ายให้ดูใหม่